สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องชีวิต 365 องศาครับ วันนี้ครับ ผมขับรถผ่านตรงนี้เห็นนกฝูงนี้อยู่เรื่อยๆ วันนี้ อดรนทนไม่ได้ครับ สงสัยมานานแล้ว ต้องแวะถามดูว่ามันเป็นนกอะไรกันแน่ บินทีเป็นพันๆตัว ที่เกิดเหตุครับ ถนนหมายเลข 36 มุ่งหน้าระยองครับ จุดนี้นะครับ ผมผ่านทุกวันครับ แล้วก็เห็นนกฝูงนี้ บินว่อนเลยนะครับ ประมาณ100-200 ตัว วันนี้จะเห็นน้อยหน่อย บางวันก็500 ตัว1,000 ตัวครับ นี่ก็น่าจะถึงแล้วครับ เพราะว่ามีหลายฝูงมากครับ เดี๋ยวผมจะลองแวะดูหน่อยนะครับว่า มันเป็นนกอะไรแล้วทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับ สังเกตมาหลายหลายรอบแล้วผ่านตรงนี้มา 6-7 เดือนเนี่ยครับ บางวันเขาก็หายไปเลย บางวันเขาก็เยอะ นะครับ เดี๋ยวมาจอดดูกันหน่อยครับเนี่ยฮะหลังคา น่าจะเป็นหลังคาโรงงานนะครับ พอเลี้ยวเข้ามาเนี่ยผมเลี้ยวด้านข้างนะครับผมไม่ได้เข้าโรงงานเขานะครับ เลี้ยวมาจากด้านข้าง พอเลี้ยวเข้ามากลายเป็นว่ากำแพง โรงงานเขาค่อนข้างสูง ก็เลยมองไม่เห็นหลังคา เดี๋ยวผมจะลองเลยไปดูนะครับ เลยไป แล้วไปกลับรถเข้ามาใหม่ แต่ฝูงนกครับบินว่อน อยู่ รอบโรงงานเขานะครับ เท่าที่สังเกตไกลๆบนหลังคาเขา น่าจะมีพนักงานนะครับ พนักงานของโรงงานคอยถือธงนะครับ ถือธง โบกสะบัดไล่นกนะครับ น่าจะเป็นไล่กลุ่มนก คิดว่าน่าจะเป็นไล่กลุ่มนกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับรถอีกทีนึงครับ แต่ก็จะเห็นฝูงนกบินวนอยู่ตีวงเหมือน เครื่องบินจะลงลานบินอย่างนั้นแหละครับ เนี่ยครับเนี่ยบินวน วนไปวนมาอยู่ครับ เดี๋ยวผมหาที่กลับรถกันครับเพราะว่าเลยมา จนสุดกำแพงโรงงานเขาแล้ว เอ้าไม่ไป ไม่ไปแล้วนะเนี่ยมีรถข้างหลังด้วยครับเขาก็ไม่รู้ว่าผม กำลังแอบถ่ายนกอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวขอกลับรถก่อนนะครับ น่าจะเป็นนกพิราบนะครับ หรือว่านกเอี้ยง เดี๋ยวกลับรถกันครับ ครับฝูงนกครับ เขาก็จะบินวนอยู่เหมือนจะหาโอกาสลงที่หลังคาโรงงานหลังคาโกดังโรงงานนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่เห็นนะครับ เยอะมาก นกพิราบแน่ๆครับ น่าจะเป็นนกพิราบนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นนกเอี้ยง นี่ก็เวลาประมาณ 7:40 น.นะครับเพราะว่าผมจะผ่านตรงนี้ ทุกวันเวลานี้นะครับ ก็จะเจอนกฝูงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าก็มีบางวันเหมือนกันนะครับเขาหายไปทั้งหมดเลย แต่บางวันก็กลับมานะครับบินวนสาเหตุที่เขาวนนี่เพราะว่าเขาลงหลังคาไม่ได้นะครับเขาลงหลังคาไม่ได้ จริงๆ เท่าที่มองเห็นคือ หลังคาโรงงานเนี่ยเขาก็ป้องกันโดยการ ทำระเบียงเพื่อให้พนักงานขึ้นไปถือธงโบกสะบัดไล่นกกลุ่มนี้อยู่เกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวัน ดูครับ ฝูงหนึ่งฝูงหนึ่งที่บินมานี่ ได้ยินเสียงลมเลยนะครับได้ยินเสียงลมเสียงปีก แหวกลมนะครับฟุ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 บดูครับ เยอะมาก แล้วมีตัวใหญ่ตรงนู้นผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหยี่ยวหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเหยี่ยวนะที่บินอยู่ นี่ นำหน้าฝูง ไล่จับนกตัวเล็กหรือเปล่า ดูครับ มาไม่ขาดสายผมจะวนอยู่อย่างนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปถามเขาได้หรือเปล่าว่ามันเป็นนกอะไรแน่ แล้วมันมาช่วงไหน แต่ก็เห็นอยู่ มาตลอดนะตั้งแต่ผมผ่านตรงนี้มา 6-7 เดือนเนี่ยเห็นนก กลุ่มเนี้ยฝูงเนี้ยบินผ่าน แล้วก็บินวนอยู่เหนือโกดังโรงงาน บริษัทนี้ตลอดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกลับรถไปแล้ววนผ่านหน้าโรงงานเขาดูครับเขาจะ สอบถามใครได้บ้างว่ามันเป็นนกอะไรแล้วมันมาทำไมมายังไง ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้นะครับ นู้นนะครับไกลๆก็จะเห็น บินกันเป็นแพน่าจะเป็นกลุ่มเดิมนะครับแต่ว่าวนแล้วลงเกาะหลังคาโกดังเขาไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องบินวนอยู่อย่างนี้ เขาก็คงต้องไล่กัน อยู่พักหนึ่งแหละครับจนกว่าเขาจะออกป่าไปหากินหรือว่าไม่มาเกาะหลังคา ดูครับ น่าจะมองดูแล้วน่าจะไม่น้อยกว่า 2-3 พันตัวนะครับเพราะก็บินวนอยู่อย่างนี้ นะครับ อีกฝูงหนึ่งก็ตามหลังมาครับก็จะเป็นกลุ่มๆวนเข้ามาวนเข้ามานะครับ เนี่ย สองแถวเลย เฉพาะแก๊งนี้ก็น่าจะไม่น้อยกว่า 2,000 ตัวแล้ว อันนี้ผมกลับรถออกมาแล้วนะครับ จากด้านหลังโรงงานของบริษัทนี้นะครับ ก็วนมา เพื่อที่ออกถนนใหญ่ถนนหมายเลข 36 นะครับ มุ่งหน้าเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าระยองเลี้ยวขวา ก็ต้องไปกลับรถนะครับ เพื่อจะไป บางละมุงพัทยานะครับ นะครับ เดี๋ยวรัดเข็มขัดนิดนึงครับ นะครับ ลองเลี้ยวผ่านหน้าโรงงานเขาผมไม่แน่ใจว่า จะมีที่จอดถามหรือเปล่านะครับ ถนนเส้นหมายเลข 36 มุ่งหน้าระยองนี่ก็จะรถบรรทุกเยอะหน่อยนะครับ ว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรม เนี่ยครับ วนมาตรงนี้ด้านข้าง อีกด้านหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นด้านหน้าหรือเปล่าของโรงงานผมก็ไม่เห็นทางเข้านะครับแต่นกเนี่ยครับก็จะบินวนวนอยู่เนี่ยครับ ดูครับ ตัดขอบฟ้านี่ฝูงนกทั้งนั้นเลยนะครับ มัน ลงเกาะหลังคาเขาไม่ได้เนื่องจากเขา ใช้พนักงานมายืนโบกธงไล่นะครับ น่าจะเป็นชื่อโรงงานครับนี่ครับพัทยาอินเตอร์เนชั่นแนล อะไรฮะวิเกียนเร็ก เดี๋ยวผมขออนุญาตถามก็หน่อยนะครับ แต่ หน้าป้ายนะครับหน้าป้ายชื่อ บริษัทเขานี่ มีรูปนกอยู่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นแหล่งรวมนกหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองถามดูก่อนนะครับ นก เขาเลี้ยงเหรอ มันนกอะไรครับ อ๋อเหรออ๋อแล้วทำไมเห็น มีพนักงานยืนไล่บนหลังคา
นั่นไงเขาเลี้ยง ไอ้นั่นน่ะเขาเลี้ยงกรง
อ๋อเป็นกรงเหรอ หมายถึงว่าตอนเช้าก็ไล่ออกจากกรง ฮะ อ๋อเหรอ อ๋อ โอ้ครับได้ใจความครับว่าเป็นบริษัท ที่เขาเลี้ยงนกพิราบกันนะครับก็มีหลายสายพันธุ์เลี้ยงไว้สำหรับ การแข่งนะครับเลี้ยงไว้สำหรับการแข่งขัน มีเจ้าของนกมาฝากเลี้ยงด้วยใช่ไหม หรือว่า เขาเลี้ยงแล้ว สอบถามผู้ดูแลนะครับ พอหน้าประตูก็บอกว่าเป็นนกสำหรับแข่งเขาเลี้ยงนะเขาเลี้ยงไว้เพื่อ จำหน่ายเลี้ยงไว้เพื่อแข่งขัน ซึ่งการแข่งขันนี่ก็จะไปปล่อยไกลๆนะครับแล้วก็บินกลับมาที่เส้นชัย บอกว่าบินไกลถึง600 กิโลเมตรเลยนะครับ สำหรับ นกนี่ครับ ดูครับ ประมาณ 5,000 ตัวนะครับเขาบอกเขาเลี้ยงประมาณ 5,000 ตัวประมาณปีหนึ่งก็จะมีการ ขนส่งไป ให้กับผู้ที่สนใจ กีฬาแข่งนกนะครับ ตอนนี้เขาที่เห็นบินบินเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ให้เกาะหลังคานะครับ เขาบอกว่าฝึกให้มันบินเพื่อให้ออกกำลังกายแล้วจะได้แข็งแรง ฝึกให้บิน พอปกติเขาจะกลับเข้ากรงนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้เสียงประทัด ไล่ให้บินรอบอาคารอยู่แบบนี้รอบโรงงานรอบโรงเลี้ยงอยู่ แล้วพอได้ระยะบินได้ระยะ ครับอาจจะบินชั่วโมง2 ชั่วโมง พอได้ระยะได้ พิกัดก็จะปล่อยให้กลับเข้ากรง เป็นปกติแบบนี้นะครับ ทำทุกวันเขาว่าอย่างนั้น ในนกในแต่ละกลุ่มก็จะเลี้ยงอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วก็ส่งไป เข้าร่วมการแข่งขันส่งไปให้ผู้ที่สนใจ ซื้อไปเลี้ยงต่อนะครับ ดูครับ ประมาณ 5,000 ตัว ก็จะเลี้ยงอย่างนี้นะครับทุกปีผมก็เพิ่งมาเห็นเพราะว่าผมเพิ่งผ่านมาได้ 7-8 เดือนก็เห็นมาหลายวันแล้วครับเห็นมาหลายเดือนแล้วแต่ว่าสงสัย วันนี้ได้มีโอกาสลงมาสอบถามแล้วก็ ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่ามีโรงงานเลี้ยงนกเพื่อจำหน่าย ในการแข่งขันแบบนี้ครับ ดูครับ โอ้โหบินวน ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายที่บินนี่ไม่ใช่ว่า ไปหากินที่ไหนนะครับ นกเลี้ยงครับนกเลี้ยง 5,000 ตัว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเราครับ ชีวิต365องศา มองเห็นไกลๆเลยนะครับฝูงนกออกกำลังกาย บินรอบ โรงเลี้ยงเขานะครับ ตรงนี้ ดูหลังคาครับดูหลังคา บนหลังคาเราจะเห็นว่า <coughs> มี เจ้าหน้าที่คอยยืนอยู่บนหลังคาครับโบกธงไม่ให้นกกลับเข้าสู่กรงนะครับ ให้บินออกกำลังกายก่อน นะครับ ต้องออกกำลังกายสักพักหนึ่งครับถึงให้กลับเข้าสู่กรงครับ ตลอดแนวหลังคานะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งเลย มีเจ้าหน้าที่คอยยืนโบกธงไล่ฝูงนก ให้บินออกกำลังกาย น่าจะเป็นชั่วโมงแล้วครับ เป็นนกแข่งนะครับ นกแข่ง ครับก็จะบินวนนะครับอ้อมโรงเลี้ยงครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเลี้ยงนกนะครับ เยอะมาก นกพิราบสายพันธุ์ที่ ใช้แข่งขันนะครับนกพิราบสายพันธุ์ ก็มีหลายสายพันธุ์นะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแล จะเป็นแบบนี้ทุกวันครับ 5,000 ตัวครับในโรงเลี้ยงแต่ละปีจะมีประมาณ5,000 ตัว แต่ละปีก็จะส่งไป ได้ครับ ใจ เราไปแข่งขันนะครับ ถนน มุ่งหน้าไประยองครับถนนสายหมายเลข3 หาดพัทยาบางละมุง ไม่กี่กิโลครับ วันนี้ไม่มีนกบินครับ เข้าใจว่า ไม่ปล่อยออกมาออกกำลังกายครับแดดค่อนข้างร้อน แต่เช้าเลยพระอาทิตย์ดวงโตมากครับ หลังคา โรงเลี้ยงนกพิราบ ที่ใช้สำหรับแข่งครับ